ก็มาดูกันเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับค้างคาวดำนะครับโอ้สวยงามมากนะครับ ดูดอกมีรายละเอียดนะครับเพื่อนๆอะไรตอนนี้ได้อมเซฟได้โชว์นี่ครับด่างข้าวนะครับสวยมาก นี่นะครับในปลามีอะไรแปลกๆพี่นะครับผม แล้วก็มาดูไอ้ตรงนี้นะครับ เป็นเกณฑ์หมายได้ไม่รู้นะครับเนี่ยน่าจะเป็น20 ปีน่าจะได้เลยหมายเกณฑ์ สวัสดีครับผมกับผมเด็กในมงกับลาวครับ แล้วก็วันนี้ผมได้ก็มาอยู่ในป่าดิบชื้นนะครับในลุ่มน้ำก็โรนนะครับไม่รู้ไปไหนก็เหมือนเดิมแต่ว่ารถนี้จะดูอย่างเดียวนะครับไม่เอาไปไหนเดี๋ยวพาไปดูนะครับแต่ถ้าเป็นกล้วยผมเอาเป็นกล้องแบบอนุรักษ์ผมไม่เอานะครับเดี๋ยวผมกลัวป่าไม้จับผม ก็ตามไปดูกันเลยนะครับแต่อย่าลืมก่อนนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมโอเคนะครับ ไปดูกันเลยนะครับผม ตามมา ก็มาดูกันเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับค้างคาวดำนะครับโอ้สวยงามมากนะครับ ดูดอกมีรายละเอียดนะครับ เป็นนวดมีเช็คเหมือนค้างคาวนะครับ นี่ครับ ตอนนี้สองดอกนะครับผม สวยนะครับแล้วก็ ตอนนี้ก็มีนะครับมีดอกพุ่มๆ แล้วก็ดอกสีบานเลยนะครับสวยงามนะครับ นี่ ผมจะเดินไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ฝนตกเลยนะครับผมโอเคนะครับตามมาเลยนะครับผม โอ้มาดูครับเพื่อนๆอย่าตัวอย่างแรงเลยนะครับ ตอนนี้เลยนะครับใครรู้จักมั่งนะครับไก่กูทุนแบบแดงๆครับในป่านี่ ครอบตัดเกี้ยวโอนนะครับตรงกลางแดง ใครไม่ใช่ว่าจึงแดงน้ำตาลไม้นะครับนี่อีกต้นหนึ่ง ต้นหนึ่งก็สวยนะครับแดงแดงแป๊ดเลย ครับมีคุ้นกันนะคนอะไรนี่ เนี่ยครับ สวยนะครับไม่รู้ต้นอะไร ใครรู้จักก็คอมเมนต์ไว้เลยนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวก็ไปดูเรื่อยๆนะครับผม ก็โอเคครับ ตอนนี้ก็ไม่รู้พบกับใบอะไรโชว์นะครับ อยู่ไกลๆกระดองเต่านะครับ อยู่มันหญ้าใต้ใบ ไอ้อะไรก็แยกหญ้าได้อะแต่ว่ารากมันออกตามใบนะครับ สวยนะครับเป็นกระดองเต่า มีรากด้วยนะครับมีเป็นยานนะครับ สวยนะครับผมโอเคครับ เดี๋ยวก็เดินมาดูเรื่อยๆนะครับ ปลาตรงนี้นะครับผมเป็นปลาเขาเรียกปลาชื้นนะครับดิบลุ่มน้ำเป็นลุ่มน้ำชื้นนะครับ ตรงนี้ อยู่ในห้วยในคลอง ในห้วยนะครับไม่ใช่ในคลอง ในเขานะครับนี่ครับมีรอยหมูเทือนนะครับ เต็มหมดเลยนะครับผม นี่ครับ นี่ถ้าว่าเราแบบถ้าเราไม่เดินเสียงดังโอกาสพบมีนะครับหมู แต่ก็ที่น่ากลัวครับเพื่อนๆก็ทากนะครับแค่เดินดีว่านะครับผมโอเคนะครับ พี่ครับ มาดูเลยนะครับผม นี่ก็เป็น ไกลๆเสน่ห์จันทร์นะครับน่าจะเสน่ห์จันทร์นั่นแหละเสน่ห์จันทร์เขียวนะครับผม การมันจะสีเขียวเข้มนะครับมีดอกด้วยนะครับ ถ้าโอกาสดีๆเราไม่แน่จะพบด่างอาจเป็นไปได้นะครับผม นี่ครับกะลุยเม็ดนี่ครับ อันนี้ก็อยู่ไกลๆเร่มาโพเร่จูนี่ครับ นี่กับใบยิกใบกอ กับกะลุยเม็ด เดินดูเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็มีนะครับผม ต้นคันบางทิตี้นะครับ ดูนะครับใบก็ลายสวยจริงๆเอกลักษณ์ของเขานะครับ บางคนก็ว่าเป็นต้นใน ลิ้นกระทิงนะครับ ลิ้นกระทิงด่าง โอเคครับเดี๋ยวเดินดูกันต่อนะครับผม โอเคครับเข้ามาดูนะครับผม พออีกแล้วนะครับ ไอ้นี่ก็เป็นใน ไก่นางกวักนะครับ แต่ก็เหยียกอะไรแล้วไอ้ กวักอะไรแล้วผมก็ลืมเลยนะครับ กวักมรกตเปล่าไม่รู้นะครับถ้าจะไม่ผิดน่าจะมันนั่นแหละ แล้วก็นี่ครับโอ้ นี่นะครับเพื่อนๆ อะไรตอนนี้ได้อมเซฟได้โชว์นี่ครับด่างข้าวนะครับสวยมาก นี่นะครับในปลามีอะไรแปลกๆพี่นะครับผม แล้วก็มาดูไอ้ตรงนี้นะครับ นี่เลย อ๋อนี่ครับ เป็นไก่ๆผู้ปลานะครับ นี่ครับมีขีดก้าวตรงกลางเหมือนกับว่าด่างนะ ครับอันนี้ก็สวยนะครับ เยอะแยะเลยนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมเดินดูเรื่อยๆนะครับผม ตานี่ก็เป็น นะครับผมไม่รู้นะครับมันอยู่มันหูช้างผมเรียกหูช้างนะครับ แต่บางคนเพื่อนๆบางคนก็ว่าเป็นโหรานะครับแต่ผมว่าหูช้างไม้นะครับ ผมก็ไม่รู้ด้วยนะครับความรู้ด้อยนะครับผมใครมีความรู้ก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับ นี่มีวัวด้วยนะครับ นี่ตรงนี้ก็เต็มเลยนะครับ ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเดินเรื่อยๆนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็พบกับค้างคาวดำอีกหนึ่งต้นนะครับที่ว่าสวยงามเลยนะครับก็ใหญ่มากก็นี้ก็คือสวยเลยนะครับ นี่ดูดอกมันนะครับ ห้ามจริงเนี่ย ผมตั้งแต่เกิดมาผมไม่เคยพบกับไอ้ค้างคาวดำที่ว่าด่างที่นะครับผม วันนี้ไม่แน่มีโอกาสได้เจอค้างคาวดำด่างนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆไม่ต้องคอมเมนต์ไม่ว่า คุกนะคือว่านี่ผมมาถ่ายดูนะครับผมไม่ขุด นอกจากถ้าเจอกล้วยป่าด่างนะครับผมขุดแน่นอนเลยนะครับผม กับบอลหูช้างนะครับผมขุดแน่นอนเลยนะครับผม โอเคนะครับโอ้อะไรลามัน โอ้ดูเพื่อนๆ ผมมันเสียงดังเลยแต่ไม่เสียงดังกันพบไปเลยงูเตือน จังงูแม่นนะครับดูรอยด้วยนะครับย่อยมานะครับ นี่นะครับ เยอะแยะเลยนะครับ ไปเดินไปเรื่อยๆนะครับ ก็ตรงนี้นะครับเพื่อนๆมีนี่ครับเป็นไม้เกณฑ์นะครับ ผมว่าน่าจะผู้ปังมา75 ล้านปีน่าจะเป็นไปได้นะครับ <laughs> ไม่จ่ายนะครับ เป็นเกณฑ์หมายเลยไม่รู้นะครับนี่น่าจะเป็น20 ปีน่าจะได้เลยหมายเกณฑ์นี้ นี่ดูนะครับ นี่โอ้ สวยมากนะครับเกณฑ์นี้ ไม่รู้หมายเลยนะครับสวยนะครับ โอ้ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆนี่เป็นรอยมูปลักนะครับนอนเล่นนี่เด็หมูไม้จ้ะ นี่นะครับ ดูรอยกีบมันนะครับโอ้โหใหญ่มาก นี่ รอยเพิ่งมาปลักนะครับ มูนอนปลักเตียงนะครับ นู่นรอยปุ๋ยนู่นรอยตีนใหญ่ไป เจลังกะ โน่มันไปเลยนะครับ เก็บไปว่าผมว่าเดี๋ยวผมมูนะครับไม่เจ็ดเลย ไม่ได้ถาวมูนะครับ ก็เพื่อนๆบริเวณนี้ก็มีค้างคาวดำแล้วนะครับเต็มมาเลยเนาะ เป็นดอกเลยพี่ นี่กำลังก็โอ้ ถุงค้างคาวดำนะครับ ช่วย เดินกันต่อนะครับ ก็โอเคนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ มาพบกับบอลหูช้างนะครับ ผมมาเรียกไม่โทษกันแต่ผมเรียกหูช้างนะครับ ผมเรียกไปเปื่อยๆนี่ ครับเนี่ยบางคนว่าบอลกระดาษไม่รู้แล้ว ครับเยอะมากนี่มีรอยไอ้หมูเทือนมากัดนะครับ หักไปสองการเลย แล้วก็นู่นอีกต้นนึงนะครับ ด่างไม้นะครับไม้นะครับ เดี๋ยวผมว่าอีรถก้าวไปใต้นู่นตะกิดนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็ผมได้ไปสำรวจป่ากลางบนกำลังผมนะครับขึ้นไปแล้วนะครับเป็นต่างตันนะครับผมไปไม่ได้ เดี๋ยวผมจะเดินโยนลงไปต่างล้างนะครับแล้วก็ ไปเข้าในป่ายางนะครับไปห้าคอยดังดีว่านะครับผมโอเคนะครับตามมาเลยนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ผมก็ได้มาถึงไอ้ป่ากล้วยเล็กๆนะครับเนี่ยกล้วยเทือนเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอากล้วยเล็กๆเนี่ย ไปเลยนะครับผม โอ้ดูต้นหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาดูต้นนี้ก่อนนะครับ นี่ค้างคาวดำนะครับด่าง ครับตอนนี้ผมเอาไปแล้วนะครับ ต้นเอียดนะครับไม่พลื้นะครับไม่ใจว่าอยู่ในป่าเยอะเลยนะครับ นี่อยู่ข้างนอกนะครับ ผมเอาไปก่อนนะครับตอนนี้ขออนุญาตนะครับเพื่อนๆโอเคนะครับหนึ่งต้นมีวัวเรียบร้อย เดี๋ยวผมจะเล่ไปเรื่อยๆนะครับ เอ้านี่เพื่อนๆมาดู ไอ้ยาสวยมาดิ นี่เลยนะ ปนีช่วยนะครับนี่เลยนี่มีด่างกับยอดก็ด่าง
มืออย่าบัง
โอ้ช่วยจังตัวนี้ ใครว่าต้นเล็กไม่ด่างหรอ เห็นไหม โฟกัสไหมครับเพื่อนๆสวยนะครับ ต้นเล็กนี่สวยเดี๋ยวผมกดไอเลดีวะ อันนี้อะไรล่ะนี่ตอนนี้ ไม่น่าเยอะเลยนะ กดไปเลย ดูนะครับ กองโฟกัสไหมหาไหนลายนะแต่ยอดก็มีนะ โอ้แต่ยอดมีลายเยอะด้วยนะครับ โอเคนะครับ ไป เดินเรื่อยๆนะครับส่งต้นเลยนะครับได้ สวยตัวนี้ตัวอย่างไร ตรงนี้ต้นหนึ่งแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ต้นหนึ่งนะครับ นี่แต่ผมว่ามันด่างนี่ครับนี่เห็นไหม ไม่ต้องลุ้นไหมไอ้นี่คือด่างแน่นอนชั่วนะครับ เดี๋ยวตั้งต้นนี้ไปก่อนนะครับ นี่เราเอาไปทางดินไอ้ไม่ต้องใส่ดินก็ได้นะครับต้นเล็กๆแบบนี้ แกเราหัดไปติดรากนะครับ โอเคครับอีกต้นหนึ่งนะครับใส่ตุ้งว่าเดี๋ยวนี้
นั่นหลายที่
เนี่ยครับ นะครับด่างข้าวนะครับด่างจริงนะเนี่ย ใส่ตุ้งเล็กไปนะครับ ก็โอเคนะครับนี่ตรงนี้ยังอีกต้นหนึ่งแล้วนะครับ ต้นสองต้นสามต้นนะครับ ในเหลวะ เห็นอยู่เดี๋ยวเจอนี่ นี่ครับต้นหนึ่ง นี่ครับต้นหนึ่งนะครับ เนี่ย ต้นหนึ่งนะครับ เลียดกะโอขวากะลันนะครับ ไม่อั้นเต่าใดนะครับ ต้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็ต้นที่สอง ในเหลวะเอาเด้ ต้นหนึ่งนะครับ ติดไม้เลยเตียน โอเคครับตอนนี้ได้ไปแล้วนะครับต้นด้วยๆนี่ครับ1ต้นร่องต้น3ต้น1ร่อง3 4ครับ5 6 7 8 9ต้นนะครับ ได้ไป9ต้นนะครับแล้วก็ค้างคาวดำด่างต้นหนึ่งนะครับต้นเล็กโอเคนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับพบกับผมไม่คลิปวิดีโอหน้านะครับเดี๋ยวคอยพาเดินป่าไหมนะครับวันนี้ขวาเล็บนะครับไม่ไหวนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ